ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่มีเทพเจ้าองค์ไหนอยู่ใน Google Maps แต่นครวัดยังจำได้ดีว่าใครเคยสั่งฆ่าคนไปกี่พัน และเทพเจ้าที่รอยังไม่ตาย เขาแค่รอคนที่จำเขาได้เท่านั้น ลีโอ นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ผู้ไม่เชื่อในผี ไม่เชื่อในเทพ ไม่เชื่ออะไรเลย เว้นแต่บันทึกโบราณของจักรพรรดิเขมรที่สาบสูญ วันหนึ่ง เขาได้รับอนุญาตให้เข้าไปในโซนต้องห้าม โซนที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ ไม่มีแม้แต่กล้องวงจรปิด และไม่มีใครเคยกลับออกมาเหมือนเดิมใต้ฐานปราสาท เขาพบห้องศิลาที่ถูกผนึกไว้ด้วยหินเก่าหนักนับตัน ในห้องนั้นมีแท่นบูชาทรงกลม มีร่องลึกคล้ายรอยเล็บมนุษย์นับร้อย เขาเอามือลูบแท่นนั้น ข้าไม่ได้ถูกลืม ข้าแค่รอ และเจ้าคนแรกที่จำข้าได้จะเป็นผู้แทนหลังจากคืนนั้น ลีโอไม่เหมือนเดิมอีกเลย เขาเริ่มละเมอ พูดเป็นภาษาโบราณที่ไม่มีใครแปลออก เขาวาดแผนผังนครวัดแบบโบราณ เขาใช้เลือดตัวเองเขียนอักษรขอมใต้หมอน เขาบอกว่า เทพจะไม่คุย ถ้ามันยังไม่มืดพอ วันหนึ่ง เขาพูดประโยคหนึ่งที่ไม่มีใครเข้าใจนอกจากล่ามท้องถิ่นคนเดียวที่ได้ยิน ล่ามวิ่งหนีไปทันที อัญเชิญข้ากลับร่างเดิม ใช่ ลีโอไม่ใช่แค่นักโบราณคดี เขาคือพระเจ้าสุริยะวรมันกลับชาติมาเกิด เทพที่เขาเคยอัญเชิญในอดีตไม่เคยจากไปไหน ตอนนี้มันกลับมารับร่างเดิมคืนพิธีกรรมเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง หอศิลาบูชาถูกสร้างขึ้นใหม่ หญิงพรหมจรรย์ถูกเลือก และเลือดไหลลงสู่แท่นอีกครั้ง เสียงกรีดร้องในภาษาที่ไม่มีใครรู้จักดังก้องไปทั่วนครวัด เทวราชากลับมาแล้ว และครั้งนี้ไม่มีใครหยุดเขาได้ นักข่าวคนหนึ่งถ่ายภาพทีมสำรวจไว้ ในภาพนั้นมีชายคนหนึ่งปรากฏซ้ำกันสามครั้ง คนแรกคือลีโอ คนที่สองคือพระเจ้าสุริยะวรมัน และคนสุดท้ายคือใบหน้าที่สลักอยู่บนผนังนครวัดที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน ถ้าราชาไม่เคยตาย แล้วคนที่เราฆ่าในสงครามคือใคร?